ครับ มาดูกันจะๆเลยนะครับ สององค์นี้พิมพ์ A นะครับพิมพ์ A พิมพ์ใหญ่พิมพ์ A แท้ๆเลย ครับ ดูก่อนนะครับ ชุดนี้จะถ่ายให้จะๆเลยสำริดทั้งสองโอ้ย นวะทั้งสององค์เลยนะครับ นวะสององค์เลยนะครับ ดูช้าๆนะครับ นวะสององค์นะครับ สวยจริงๆนะครับ เนี่ยเก่าเนี่ยก่อนนะครับ ดูตาสิครับตาเนี่ย นะครับ ขึ้นลาดำดีกันนะครับ ขึ้นน้ำยาดำมีแต่น้ำยาดำ สวยสุดยอดนะครับ หลวงพ่อทวด หลังเตารีดนี่จะเป็น ตาจะนี่ตานะครับตาจะไม่ตรงกันนะครับตานี่เล็กนะครับองค์นี้ก็ตาเล็ก ซ้ายนี่ตาใหญ่เม็ดตาคมเหมือนกัน นะครับตรงนี้ก็ตาใหญ่นะครับ บางตาจะใหญ่จมูกโด่งดีนะครับ จมูกโด่งดีนะครับ ตรงแก้มก็มีขีดทั้งสองข้าง นี่ก็ตัวมีแก้มขีดทั้งสองข้างนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่องค์นี้สังกตินูนนูนหน่อยนะครับ พิมพ์เอเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็พิมพ์เอเหมือนกันแต่ ไม่นูนตัวนี้นูนนะครับ นวะมีแดงหน่อยนะครับ นวะแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจับยก ดูด้านหลังนะครับ <coughs> ก็เก็บรายละเอียดดีนะครับ ผ้าสีนี้เลยนะครับ นี่นวะต้องทำละเอียดนะครับแต่มีรอยตะไบเหมือนกันแต่ทำละเอียด นะครับ สวยสุดยอดนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูตาสิครับ คมเหมือนเม็ดข้าวสาร สมเหมือนกับเม็ดข้าวนะครับ พิมพ์เอหน้าใหญ่นะครับ พิมพ์เอหน้าใหญ่นะครับ ดูด้านหลังสิครับ เก็บละเอียดดีนะครับ พิมพ์เอตัวนี้มีแดงมีเหลืองนะครับ พิมพ์เอตัวนี้ก็มี แดงนะครับ แต่เหลืองไม่มีนะครับเหลืองไม่ค่อยมี นะครับ ดูหูสิครับ สวยงามจริงๆนะครับ สวยงามนะครับ นวะทั้งคู่นะครับ สวยงามจริงนะครับ นวะนี่จะ เขาทำละเอียดดีนะครับนวะ นะครับ องค์ไหนสวยครับ นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ผมทวนทอง101นะครับถ้าอยากดูก็พิมพ์ทวนทอง101 101ใน YouTube นะครับขึ้นเลยนะครับ ผมอยู่ละเอียดนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ครับขอบคุณครับ